ฟักทองลงไป3 ฟองนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเดียวนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันเดียวนะครับผมไม่วันนี้ฟักทองมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ครัวรัฐฉานจะทำ ฟักทองผัดใส่ไข่นะครับผมกินแบบง่ายๆ เด็กๆก็กินง่ายนะครับเนาะเมนูนี้นะครับผมเพราะ ไม่ได้กินมานานแล้วเดี๋ยวลองทำดูนะครับผมว่าจะทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับครับเครื่องปรุงก็นี่น้ำมันนะครับผมชูรสเกลือพริกแดงครับผมนี่พริกแดงครับ กินกับน้ำพริกของครัวรัฐฉานนะครับผมน้ำพริกอันนี้น้ำพริกปลาแก้วนะครับ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศพริกไข่นะครับผมนี่ผักทอง ลูกเหมือนเริ่มเหมือนเทิมเลยฟักทองยักษ์เหลียวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับผมมาเตรียมเครื่องก่อนนะครับ หอมหัวใหญ่ เอาละครับผมนี่ มะเขือเทศนะครับ เอาละครับผมมะเขือเทศก็ไล่แล้วนี่ครับ แล้วก็พริกแล้วก็พริกนี่เราจะใส่แบบนี้เลยนะครับ โอ้ยครับผม หั่นฟักทองลูกเด็กนี่ครับผมตอนนี้ครึ่งเดียวก็พอแล้ว กินนี่ก่อน เสียดายมันนะครับผมกว่าจะได้แต่ละลูก ไม่ได้ใช้เยอะนะครับผม หั่นนี่นะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนนะครับถ้าลงแล้วนะครับ น้ำมันลงไปโหควันตะกล้อง ใส่น้ำมันลงไปรอน้ำมันร้อนก่อนครับครับผม ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปแล้ว หอมก่อนนะครับให้สุกก่อนนะครับผม เอาละครับผมก็ใส่นี่ลงไปมะเขือเทศพริกครับผม เทให้สุกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยใส่ฟักทอง โอ้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวใส่ฟักทองก่อนนะครับผม นี่ครับ ใส่ฟักทองลงไป นี่เมนูนี้ง่ายๆนะครับผมแต่เด็กๆก็กินได้นะครับเดี๋ยวเราใส่พริกแดงก่อน ใส่พริกแดงลงไปนะครับผมโคเลโคเล ไปประมาณ3 นาทีนะครับ ครับผม ตอนนี้ครับสุกแล้วเดี๋ยวเราใส่ไข่แล้วนะครับผม 1 2 3 ฟองนะครับผม ฟักทองมันหวานอยู่แล้วนะครับผงนัว แล้วก็โคดีเลยนะครับผม ไข่ให้สุกก่อนนะครับ โอ้โหได้แล้วตากล้องเลยได้แล้วได้แล้ว มา เคาะ โอ้โหน่ากินไหมตากล้องเอ้ย นี่ครับผม มาครับผมกินฟักทองผัดใส่ไข่ด้วยกันนี่แล้วก็มาใกล้ๆน่ากินไหมครับ นี่ เด็กๆก็กินได้อันนี้จะเป็นน้ำพริกปลาแก้วนะครับผมนี่น้ำพริกโคทรายของโคราชานพร้อมกับฟักทองยักษ์2 ลูกนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะครับ อยู่ข้าวแล้วตากล้องอันนี้เก็บไว้นี่ กินกับน้ำพริก ของโคราชานนะครับผม เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม มันมีกลิ่น หอมของหอมเจียวนะครับเนาะเราฟักทองอบหวานมาใส่ไข่เข้าไปโอ้โหรสชาติมันเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชม มาครับมาครับกินกับน้ำพริกโคทรายของโคราชานะครับนี่แล้วก็ โอ้โหกลิ่น อย่างนี้แหละครับผม ใส่หมดเลยนะครับอร่อยมากชุดนี้ <laughs> นี่ก็อร่อยนะปลาแก้วนะครับผม พูดเยอะแล้วหิวข้าวแล้วครับผม อร่อยมากครับ ฟักทองนี่หวานอร่อยครับผมกรอบพริกนี่แซ่บ ไม่ไหวไม่ไหว กินกับน้ำพริกโคซาเนี่ยอร่อยมากครับ อร่อยมากครับ มันมีกลิ่นหอมของฟักทองนะครับเนาะหอมไข่ฟักทอง ยิ่งมากินกับน้ำพริกโคซายนี่นะครับ อร่อยมากครับ ฟักทองนี่กินกับอะไรก็อร่อยครับทำกินอะไรก็อร่อย น้ำพริกนี่หอมอร่อยมากครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ